ที่ทองหล่อ ที่ทองหล่อนะคะ ตำรวจนะคะ มีความเห็นสั่งฟ้องไปที่อัยการ แล้วเดี๋ยวคุณแม่ต้องไปอัยการนะ นั่นไงตกใจหมด โอ้ มีไลน์เตือนนี่หว่า ทำไมไม่เห็นแอป มันแอปไปซ่อนที่ไหน คดีนี้ที่อ้อกับพี่หนุ่มฟ้องคุณแม่นะคะ ฟ้องคุณแม่ ที่ทองหล่อไง ที่เขากล่าวหาว่าพวกอ้อทารุณกรรมลูกเขานะคะ เราก็เลยฟ้องกลับไปเลย หมิ่นประมาท เรื่องในห้องใช่ค่ะ ใช่ เรียนโฮมสคูลเหรอ เรียนจริงหรือเปล่า ใช่ค่ะ เรื่องเดียวกัน เออ นั่นแหละ เขาต้องไปที่อัยการเดือนนี้แหละค่ะ แต่เดี๋ยววันที่จะบอกอีกทีชัวร์ๆ แต่อ้อรู้มาแล้ว แต่ว่าเอาให้ชัวร์กว่านี้ก่อนนะจ๊ะ นะจ๊ะ นะจ๊ะ ตำรวจมีความเห็นสั่งฟ้องค่ะ แล้วก็เดี๋ยวส่งตัวไปที่อัยการค่ะ วาดรูปการ์ตูนค่ะ เขาได้โรงเรียนอะไรอะ เรียนนานาชาติ เรียนโฮมสคูลจริงเหรอ หืม อ้อกับกรรชัยคงชนะ คืออะไรคะพี่งง อ๋อ โฮมสคูลใช่ไหม โอ้ ก็ดีค่ะ นะคะ โฮมสคูลนี้ต้องพ่อแม่เป็นหลักเลยค่ะ พ่อแม่ต้องโคตรใส่ใจอะนะ อังกฤษกับฝรั่งเศส ไม่ใช่เรียนคุมองนะ ไม่ใช่เรียนพิเศษแล้วบอกว่าเรียนโฮมสคูลไม่ใช่นะ โฮมสคูลจริงนะ ไม่ใช่ว่าไปเรียนพิเศษอยู่คุมองแล้วบอกว่าเรียนโฮมสคูลที่บ้านไม่ใช่นะ คือถ้า ใช่ค่ะ คือพมต้องขอดูเรื่องการเรียนอยู่แล้ว เดี๋ยวอ้อถามพมให้ชัวร์ดีกว่าว่า homeschool หรือว่าเขาให้ลูกเรียนแค่ภาษา กับโรงเรียนสอนพิเศษทั่วไปหรือเปล่า อันนี้อ้อไม่ทราบนะอ้อยังไม่ได้คุยนะคะ เรื่องนี้ แต่ถ้าเรียน homeschool เนี่ยพ่อแม่ต้องมาอันดับหนึ่งเลยในการใส่ใจลูกมากๆ ถึงมากที่สุด แม่เหมือนคนแพ้ไม่เป็น เอาชนะค่ะ ดันทุรัง ติดตามมานานแล้วจากฝรั่งเศสขอบคุณนะคะ พี่ชวี ชวีใช่ไหมชวีเนาะขอบพระคุณค่ะ สมองเด็กจะรับไหวไหม นั่นสิ เอาจริง ๆ นะอ้ออยาก ถ้าน้องเรียนแบบนั้นน่ะ แล้วถ้าพ่อแม่ยังเป็นอย่างนี้อยู่ ยังเอาความเชื่อของตัวเองไปใส่สมองน้องอย่างนี้อยู่ น้องเรียนไม่รู้เรื่องหรอกค่ะ คุณต้องหยุดความเป็นความเชื่อของคุณน่ะ แล้วคุณต้องเอาการศึกษามาสอนลูกก่อน ถูกไหม แล้วที่จริงถ้าน้องเรียนตามระบบการศึกษาของไทยเนี่ยเอาว่ามันดีกว่าที่จะเรียน homeschool ในขณะที่พ่อแม่ ยังมีความเชื่อบ้าๆอย่างนี้อยู่ คือพยายามจะยัดเยียดให้ลูกเป็นเทพให้ได้ เดี๋ยวพี่เบนซ์เขาจะจองไว้นะ2 เรือนให้ลูกชาย
นี่คือใคร
พี่เบนซ์อยู่ในนี้แหละ เขาคือใครเหรอ
เอ้า
เขาก็เป็น FC อยู่ช่องแดงเนี่ยแหละ แกจะซื้อให้ลูกชายคนโตป.5
ไว้ประกัน
สีคนช็อปแล้วก็สีพายน้ำแต่เขาจองไว้ก่อน
อ๋อก็เขาโยนเมื่อไหร่
ยังหาเงินก่อนแป๊บนึงแล้วว่า
โอเคเก็บไว้ให้ครับ
แพ้ไม่เป็นนะคะ พี่น็อกคิโอบ้านพ่อมึงเหรอ ฮะ โอ้ขอโทษทีค่ะ ตาไม่ค่อยดีอ่านไม่ชัด มันมาแล้วพวกเชื่อมันมาแล้ว กัดลิ้นสิคะ กัดลิ้นตัวเองนิดนึง
มันเนี่ย YouTube อ่ะ
กัดลิ้นค่ะ กัดลิ้นกรีดร้องค่ะกรีดร้องอีตาออีตาออีตาอกรีดร้องค่ะ กรีดสิคะกรีด สาแก่ใจกูยิ่งนัก ได้ไปอ่านคำพิพากษาในบางส่วนไหมคะ ว่า คำพิพากษาในวรรคหนึ่งเนี่ยมีเรื่องเกี่ยวกับที่ดินที่ดิฉันเปิดโปงแม่นะคะ โคตรภูมิใจเลยอะ ว่าเป็นส่วนหนึ่งที่จัดการกับกลุ่มเชื่อมจิตได้ ว้า กรี๊ดหน่อยค่ะ กรี๊ดที่ห้องโถงนะอย่ากรี๊ดในห้องน้ำนะกรี๊ดเลย ไปไหนแล้วล่ะ วันที่22เขาจะจัดเชื่อมจิตเหมือนเดิมนะ แต่เขาให้เพจสายธรรมแห่งองค์พุทธะเป็นคนโพสต์จัดอ้อถามเลยว่ามันต่างอะไรถ้าคุณยังเอาเด็กเข้ามาอยู่เนี่ยไม่ว่าใคร ก็ไม่สามารถเอาเด็กมาทำแบบนี้ได้อีกอย่าบอกว่าอ๋อพ่อแม่ไม่ได้เป็นคนทำพ่อแม่ไม่ได้เป็นคนจัด สายธรรมแห่งองค์พุทธะจัด ไม่ได้เอาประโยชน์กับน้องเขาห้ามให้พ่อแม่เอาประโยชน์กับน้องเขาห้ามทุกคนแหละค่ะที่เอาเด็กไปหาผลประโยชน์ นี่ก็ผิดเพี้ยนอีพวกแอดมินอีพวกหมอนี่ก็เยอะค่ะ คดีหมิ่นพี่หนุ่มหาเงินมาจ่ายเขาบอกเขามีตังค์ของอ้อเรียกไป2 ล้านเขาบอกเขามีตังค์ จัดเชื่อมจิตเหมือนเดิมเอาบอกสถานที่หน่อยสิคะทำไมไม่กล้าบอกสถานที่ล่ะ ใครต่อสายตรงหาต้นอ้อคะ ใครหรอ ใครต่อสายตรงหาต้นอ้อเหรอคะ ผู้ใดคะ ใครคะ ทำไมจัดไม่บอกสถานที่ละจ้าแป้ง ไม่กล้าหรอ ญาติธรรม กล้าจัดแต่ไม่กล้าบอกสถานที่กระจอกว่ะ กล้าหน่อยสิ มีใครกล้าให้สถานที่จัดหรอ ใครบอกว่าโทรหาต้นอ้อเพื่อจะเคลียร์ไม่มีค่ะเขาจะเคลียร์เรื่องอะไรหมายถึงใครอ่ะอันนี้หมายถึงเชื่อมจิตเหรอโทรหาอ้อเพื่อจะเคลียร์เนี่ย หรือใครคะ ใครโทรมาเคลียร์ไม่มีค่ะไม่มีใครโทรมาเคลียร์กับอ้อทั้งนั้นใครจะโทรมาเคลียร์กับอ้อคะ อ้ออยากให้เขาจัดนะ ซึ่งวันนั้นวันที่22อ้อมีงานเหมือนกันแต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวทีมเป็นหนึ่งจะไปเสริมทัพ กับทางพี่เดีย เชื่อมจิตไม่มีใครโทรมาค่ะไม่มีด่าอ้อฉ่ำเลย ไม่มีค่ะ และทนวยก็ไม่รู้เป็นอะไรนะ พูดในศาลก็พูดถึงแต่ต้นอ้อคนนี้หรือเปล่าที่โดนเรื่องโกงแชร์คนนี้หรือเปล่าที่ปลอมวุฒิ สมน้ำหน้ามึงโดนศาลด่ารู้แค่นั้นแหละ พูดไม่ได้ของเขาเดี๋ยวเอาไว้ของเราวันที่25เดี๋ยวเราเมาให้ฟัง เกี่ยวอะไรกับกูคะ ฮะ โดนศาลด่าเลยมึงเป็นไงสมน้ำหน้า คดีคนอื่นนะมึงพูดแต่ถึงกูเนี่ยใช่คนนี้ไหม อะไร คนอื่นเขาจะมาเจ็บอะไรกับกูกูไม่ได้อยู่ในห้องนั้น เป็นบ้าเปล่า เหมือนจะแบบเหมือนจะอะไรอ่ะเหมือนพูดถึงดิฉันแล้วแบบคนนี้หรือเปล่าที่โดนเรื่องคดีโกงแชร์คนนี้หรือเปล่าที่โดนออกมาแฉ คือถ้าฉันนั่งตรงนั้นคุณค่อยถามไง อันนี้เคยไม่ได้นั่งตรงนั้นคุณไปถามคนอื่นเขาเพื่ออะไร งงสมถึกสารด่าเลยสมน้ำหน้า บริสิแพม แป้งมึงหาสระน้ำให้ลูกองค์เพชรมึงได้ยังให้องค์เพชรมึงได้ยัง ฮะยังไม่ได้ มาเร็วจะขายกระเป๋าใบสุดท้ายแล้วเร็วๆใครจะเอาจะไปนอนแล้วนะดึกแล้ว เฮ้ยแต่สวยนะใบเนี้ย สวยดีอ่ะ ใส่ของได้เยอะด้วย องค์เพชร สระยางไงสระยางอ่ะสระว่ายน้ำยางอ่ะมาเป่าลมแล้วก็เติมน้ำให้องค์เพชรเล่นน่ะนะ ใช่ค่ะแป้งไปอาบน้ำทาแป้งทำสมาธิก่อนนอนนะแป้งนะ ถ้าไม่มีอะไรจะทำก็เอาตีนไก่หน้าผากนอนคิดดูว่าเอ๊ะ จัดงานที่ไหนนะ เคยทำไหมเอาตีนไก่หน้าผากดูที่ทำได้ป่ะน่าจะทำได้พวกมึงอะ ว้าวเนาะ อยากให้พี่อ้อพูดเหมือนในโหนกระแสวันนี้พูดอะไรล่ะคะ พูดมาพูดถึงใครอ่ะ
อัน
ไม่เขาพูดอะไร
องค์ดำแสนเสลี่ยแล้ว
ไม่ได้ด
พูดูภาษาพญานาค
ภาษาเทพเหรอภาษาพญานาคเขาพูดยังไงเดี๋ยวฉันต้องไปเรียนแบบใช่ไหมเธอต้องการให้ฉันเรียนแบบ
ก็ พูดแต่ละครั้งจะไม่เหมือนกันเพราะว่าเป็นภาษาที่ ว่าจังซี่
มีอีเมล อ๋อ อืม เหมือนจีนผสมเกาหลี เออ แป้งหาย แป้งเน็ตหมด สวัสดีครับ มาดึกเลย พี่จะลงแล้วค่ะ พี่ขายกระเป๋าได้3 ใบแล้วพอแล้ววันนี้ ขอบคุณสำหรับคนส่งของขวัญนะคะ ทั้งช่องแดงแล้วก็ช่อง TikTok เลยนะจ๊ะ
นาฬิกาเขาเอาอยู่ไหนบ้างจะเก็บไว้ให้
พี่เบนซ์บอกว่าพี่เบนซ์จะเอาเรือนไหนนะ ชนช็อปใช่ป่ะ พี่เบนซ์ทักมาหาน้ำหวานหน่อยว่าจะเอาตัวชนช็อปสีน้ำตาลใช่ไหมกับอะไรนะ
เขาทักมายัง
สีดำยางพี่เบนซ์ทักบ้านเขียวมาหน่อย เดี๋ยวจะต้องเก็บไว้ให้ก่อนนะคะ ตัวชนช็อปอะตัวสีน้ำตาลแล้วก็พายน้ำใช่ไหม ชีวิตน้องคงไม่มีสังคมละค่ะ อือหือ
ขอช่องทางติดต่อเขาไปก่อนถ้าจะจองอะเพราะว่าต้องติดต่อกันได้ไงถ้าจอง
พี่เบนซ์เคยทักมาทางบ้านเขียวอยู่เขาเคยสั่งของสั่งอะไรนะ
จริง โห
อ๋อ
ตุ๊กตาหมีเนยเหรอ
ถ้า ตั้งแต่เครื่องเก่า
พี่เขาซื้อตุ๊กตาหมีเนยไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่
คนไหน
ใช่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 
พี่เบนซ์เด้งบ้านเขียวมาบอกน้องหน่อยว่าจองนาฬิกา
จะได้รู้
แล้วพี่มีก็ค่อยโอนจองมาก็ได้ค่ะ จะได้รู้ไว้ เด็กไม่มีสังคมของเขาหรอกถ้าในเมื่อยังอยู่กับพ่อแม่ที่มีความเชื่อบ้าๆแบบนี้
อันนี้ คนนี้
นะคะ
คือพี่คนนี้เหรอ
เด้งไปก็ได้บ้างค่ะ
น่าจะ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวตามดูช่องแดงเนาะขอบคุณนะคะ
นี่นี่
หึ
นี่นี่นี่คนนี้คนนี้
ใช่พ่อน้องนี่ปะ
น้องเบน
พ่อน้องคันที่พ่อน้องคันที่
น้อ งขั้นเทพหล่ออยู่แล้วใส่นาฬิกาเข้าไปก็หล่อ
นี่อ่านแล้วใช่ไหมถ้าใช่ตอบใช่นะครับตอบใช่มาในแอป โอเค
ใช่ไหม
ใช่
ไปคุย
ส่งรูปไป เห็นรองเท้าเซินเจิ้นปลอมไม่ไหวอ๋อ รุ่นดิสนีย์แต่รหัสเป็นแอปเปิล พรุ่งนี้มีมาดามส่งรองเท้ามาให้3 คู่ไหม คัตชู2ผ้าใบ รุ่นอะไรนะแซมบ้าเนาะ1 แป้งหาเงินค่าขนมไงหนึ่งคอมเมนต์ของคุณมีมูลค่า ทุกวันนี้มันดีนะ ด่าต้นอ้อก็ได้ตังค์แม่งสุดยอด ถ้าเด็กด่าพี่อ้อแรงๆหยาบๆพี่อ้อไม่โกรธหรอ ถ้าน้องเขาด่าอ้อก็ไม่โกรธนะขนาดวันนั้นเขายักคิ้วให้อ้อยังไม่โกรธเลยอ้อคิดว่าเด็ก ก็ถูกผู้ใหญ่เสี่ยมสอนมาแบบนั้นนะคะ ถ้าจะด่าด่าพ่อด่าแม่ดีกว่า มึงสอนลูกยังไง เด็กวัยนี้เขาคิดเขาทำอะไรเองไม่ได้หรอกถ้าผู้ใหญ่ไม่เสี่ยม เขาเรียกอ้ออีตอออีต้นทุเรียนอย่างเงี้ย มันก็เป็นพ่อแม่เขาพูดไหมเขาเลยได้ยินมา ถูกไหมคะ อ๋อทองหล่อเป็นยังไงบ้างตำรวจนะคะ มีความเห็นส่งฟ้องอัยการค่ะ สังเกตไหมน้องใส่แต่เสื้อแขนยาวใช่ อาจารย์น้องด่าถือว่าเป็นบุญบุญพ่อมึงแม่มึงเหรอครับบักแป้งนาโนด มึงก็ไปให้น้องเอาตีนลูบหน้าซะสิ เป็นบุญน่ะบังเอิญว่านี้มีสติค่ะ มีสมองค่ะ สวัสดีจ้า ใช่ พฤติกรรมเด็กสะท้อนถึงพ่อแล้วก็แม่ค่ะ ถ้าเด็กด่าอ้อหยาบคายอ้อก็จะด่าทุกครั้งเห็นไหมที่เด็กเขาไลฟ์แล้วก็ว่าอ้อเนี่ยอ้อไม่ได้ว่าน้องนะอ้อว่าพ่อกับแม่เขา อ้อว่าพ่อกับแม่เขาค่ะ มึงเป็นพ่อแม่ภาษาอะไรมึงให้ลูกมึงไปด่าคนอื่นแบบนี้ ไปด่าพี่หนุ่มไปด่าอ้อไปด่าคนอื่นแบบเนี้ย พ่อแม่ภาษาอะไร นับถือเหรอคะ คนแบบนี้น่านับถือเหรอคะ อ๋อให้เด็กด่าได้เนี่ย ยิ้มถูกใจ มึงไม่เอาเด็ก เอาตีนลูบหน้ามึงเลยคะ สมองมีแค่นั้นเหรอ เดี๋ยวก็นอนแล้วค่ะ อ้อบอกทุกครั้งเลยว่าอ้อไม่เคยด่าน้องอ้อด่าพ่อแม่ค่ะ ต้นแบบไม่ดีเด็กก็แย่ไง แต่พักหลังๆที่เห็นเขาเนี่ย เด็กเขาก็ไม่ได้มีท่าทีแบบ ตั้งแต่ตอนเหมือนตอนแรกที่เราเจอนะ นะคะ นานาชาติเรียนออนไลน์ไม่ได้ เอานานาชาติมันก็เรียนไม่ใช่นานาชาติค่ะ เขาบอกเขาเรียน homeschool มาค่ะ กระเป๋าใบสุดท้ายแล้วฉันอยากไปนอนแล้วใครจะซื้อเร็วๆปะค่านี่กูกำลังขายของบอกนาโนนมันเข้ามาสิแตกไปจัง เดี๋ยวให้องค์ดำจัดการเลยนะ เดี๋ยวฉันนัดองค์ดำไปสัมภาษณ์ก่อนอยากฟังภาษาเทพดูดิกูจะไปสื่อสารกับองค์เพชรยังไง เขาพูดยังไงวะ เดี๋ยวฉันต้องไปดูแล้วฉันจะมาทำให้ดูนะพรุ่งนี้โอเคป่ะ
มันยากที่จะเลียนแบบ
มันยากที่จะเลียนแบบนะเธอมันไม่เหมือนมินเนี่ยนนะ เดี๋ยวให้องค์ดำจัดการ จัดการไม่น็อกอ่ะ มีใครจะรับไหมเร็วจะไปนอนแล้ว เดี๋ยวขอไปดูคลิปก่อนว่าเขาพูดภาษาเทพยังไง เขาอยู่วังบาดาลเขาไหว้ไปเจอกันบ้างหรือเปล่า แล้วองค์ดำเนี่ย เขาได้มีลูกหลานแบบออกมาเยอะเหมือนองค์เพชรไหม มีไหม แล้วเกิดจากอะไรทำไมลูกหลานเยอะออกมาจากเก็บ ขี้ใครไหม หรือยังไง น้องหญิงกูรอดเลยดูเป็นคนปกติขึ้นมาทันที ออกมาจากขี้ใคร เพื่อนไม่น่าทำลายเพื่อน อุ๊ยมาอีกแล้ว <laughs> ว่าจะไม่อ่าน เอาเรื่องอาจารย์น้องให้รอดก่อนนะ จะไปยุ่งเรื่องพญานาค อ๋อ ใครให้เอาให้รอด พวกคุณเหรอคะที่เอาให้รอดน่ะ เด็กอ่ะเขาต้องอยู่ในความคุ้มครองอยู่แล้วค่ะ พ่อแม่และพวกคุณน่ะแอดมินเอยหมอเอยเอาตัวเองให้รอด แม่ จะไปถามไง เขาบอกเขารู้จักกับองค์เพชรไง เลยอยากสัมภาษณ์องค์ดำซะหน่อย เคยไปเจอกันในวังบาดาลไหม นะ
อืม อืม หมายดี
อะไร
เห่าจนตาหลุดอะ
ใคร
หมา
ทำไมมันเห่าเยอะขนาดนั้น
คือมันสามารถเป็นได้กับพวกหมาตัวเล็กๆที่แบบตาโปๆ
อ๋อ พวกไอตัวนั้นน่ะนะ
แต่แบบพวกที่มันแต่อันนี้มันค่อนข้าง
ไปแล้วนะ
ตาสวย
ขี้เกียจเถียงกับมันละค่ะ ปล่อยเถอะ เดี๋ยวพวกมึงก็ มึงกลับมาไม่ได้แล้วเชื่อมจิต มึงรู้ไว้ด้วย มึงกลับมาไม่ได้แล้วเชื่อมจิต มึงรู้ไว้ด้วย นะคะ มึงอย่าบอกว่า6 เดือนแล้วมึงจะกลับมาเซอร์ไพรส์กว่าเดิม เซอร์ไพรส์สิติดคุกไปครึ่งหนึ่งเซอร์ไพรส์อะดิ วันที่11เนี่ยมึงอย่าลืมไปกันนะ เอาไปเยอะๆนะ เอาญาติธรรมไปเยอะๆ ให้กำลังใจแม่เยอะๆเลยค่ะ ให้กำลังใจอีก8ตัวเยอะๆเลย 11นะ อย่าลืมนะ ไป ขนกันไปเยอะๆทนายเป๊จะคัดค้านการประกันตัวไหม ก็จะดูพฤติกรรมพ่อกับแม่ก่อนว่าหยุดหรือยังพฤติกรรมพวกกลุ่มนิรมิตเทวาจุติจะหยุดนำเสนอเรื่องของเด็กคนนี้ได้หรือยัง ถ้ายังไม่หยุดก็คงคัดค้านการประกันตัว นะคะเพราะคุณไม่กลัวเกรงกลัวคำสั่งศาลเลย อะไรหรอ
ก็ให้เขามาจำไว้ ไม่ได้เก็บไว้ไง
ไม่มีทางหยุดใช่ค่ะอันนี้เก็บไว้เลย ใบนี้มีใครรับไหมคะจะลงไปนอนแล้วนะเหนื่อยแล้วพรุ่งนี้ต้องเดินทาง กว่าจะอาบน้ำ ไม่มีใครรับใช่ไหม ใบสุดท้ายแล้ว ใบสุดท้ายใบสุดท้ายใบสุดท้ายพรุ่งนี้ต้องเอาลง 1,290 บาทมีใครจะซื้อไหมคะ จะลงแล้วง่วงนอนแล้วอ่ะ พรุ่งนี้ต้องตื่นแต่เช้า ดูสภาพหน้าสิ กังมากเลย ดำดำ โอเคค่ะเดี๋ยวเอากลับมาจากสกลวันที่6เดี๋ยวจะวางงานกันแล้วก็ ประชุมกันแล้วก็เดี๋ยวลงพื้นที่อยุธยา